อนุญาตมีไหมใบพกปืนมีไหมครับ ถ้าถูกต้องผมก็ไม่ทราบนะขอใบอนุญาตผมก็มีใบอนุญาตเหมือนกัน อ่าใบอนุญาตที่ว่าตั้งด่าน มีใบอนุญาตไหมเออได้ได้ได้เออใบพกปืนมีไหมเออใบวิทยุวิทยุมีไหม
ตามมา
อ่าครับได้ได้ครับไม่เป็นไร
หมดยศหมดยศ สองเวีย เอ่อคำสั่งตั้งจุดตรวจเรา
อ่าขอตรวจหน่อยครับ เออจะประชาชนเนี่ยจะได้รู้จัก
รับผ่านแล้วครับแผนด้วยครับ
จะได้รู้จักว่าตั้งด่าน ถูกต้องพ่อที่มาตรวจสอบอีกทีนึง
แผนมีคำสั่งมีครับ
อ่ามาไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยบ้านไทยรับหัวส้มเนี่ย แล้วออกปรับแล้วออกแล้วปรับแล้วปรับแล้วอ๋อโดนตรวจมาแล้วครับตรวจมาแล้ว ไม่โดนเราฝั่งโน้น
เอ้พี่มีใบพกปืนไหมครับขอใบพกปืนใบวิทยุถ่ายนี่หน่อยถ่ายนี่หน่อย ผมจะขอใบอนุญาตพวกทุกคนเลยครับ กับวิทยุ อ่าได้ได้ครับ ได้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  อ่าคนนี้ครับผมขอใบอนุญาตการตั้งค่านะครับ ขอใบพกปืนข้อไอ้ที่ลูกห้องถูกต้องนะครับ อ่าครับได้ ผมรู้จักครับผมรู้จักครับ ต้องตรวจสอบ ต้องตรวจสอบอีกที่หนึ่งเอออ่าใบอนุญาตมาครับ
อยู่ใต้ศาลานี่นะครับ
อ่า ผมต้องมาตรวจสอบอีก
ผมมีแผนการปฏิบัติในการ
อ่าถ่ายครับ ถ่ายเลยถ่ายเลย เนี่ยได้ได้เอาถ่าย เอาเลยครับ มาที่ใบกรมทางนี้แล้วแบบนี้ผมขอใบพกปืน
ไปรับข้างหน้านะคนแรก
ใบตั้งวิทยุมีป่ะครับ
ข้างหลังซ้าย
อ่าเดี๋ยวให้ประชาชน
ตัวแม่ ว่าดิพี่ รับตัวแล้ว
อ่า เอาครับอ่าโอเควันนี้ผมนี่ขอใบใบพกปืน ใบพกปืนใบวิทยุมีไหมครับวันนี้ อ่าโอเคตรวจเขาตรวจสอบหน่อยผมก็ตรวจสอบเหมือนกันนะครับ อ่ามีไหมครับมาถูกต้องกันแล้วไปไม่ถูกต้องก็ผมจะเอามาตรวจสอบอีกทีนึง เออเพราะว่าผมขอหลักฐานตัวนี้
จีนบุรีอ่ะภาษีไม่ติดอีคาปราจีนบุรีภาษีไม่ติด
จะมีผมจะเตรียมมาทำไมผมก็มีอยู่แล้วนะ
นะต้องทุกคนนะครับต้องที่จะมาทำไมเห็นไหมครับเออเอาประชาชนต้องรู้จักนะครับเนาะอ่ากลับไปตรวจสอบไปครับเขาบอกว่าไม่เตรียมพร้อมทำไมโดนจับเออ
เก่งอ่ะน้อยข้างข้างหลัง
แต่ประชาชนทำทำผิดทุกอย่างแต่เจ้าหน้าที่ทำไม่ผิด
ไปไปละไปไป
ครับ วันนี้ถ้าด่านไม่เลิกเราไม่ต้องเลิกครับ เราเพราะว่าจะตรวจสอบ
ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวรับข้ออีกคันนึงนะ
อืม
เดี๋ยวคนมาปรับครับคุณขออนุญาตไปถ่ายผมครับ
เก้าสี่สี่
เออไม่เป็นไรครับอ่า
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวคนมาปรับครับ
เออเราต้องต้องเลิก
เสร็จมาแล้ว ต่อไป
เออครับ
ถ่ายไปถ่ายทางนู้นนะครับ
นะครับต่อไปเป็นเลือด
สวัสดีครับ